สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือกดปุ่มคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนโสดชาวลัคนาราศีมังกรก่อนนะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ อัศวินถือไม้เท้า เด็กถือเหรียญ ห้าดาบ ราชินีถือถ้วย เด็กถือดาบ เก้าเหรียญ The Tower สิบเหรียญ อัศวินถือถ้วย แปดเหรียญ โอ้ เงินมาเยอะเลยนะ ชาวลัคนาราศีมังกร พลังงานของชาวลัคนาราศีมังกร คุณเนี่ยเป็นคนที่ใจดีนะคะ ถ้าคุณได้รักใครและคุณรักจริง พร้อมดูแลเอาใจใส่ เสื้อผ้าหน้าผม ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณได้รักใครและคุณรักจริงนะคะ บางคนเนี่ยพร้อมดูแลพร้อมเปย์เขาด้วยนะ เปย์เงินเปย์ทองเขาด้วยบางคนนะ คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะ แล้วก็ดูภายนอกของคุณเหมือนเป็นคนเข้มแข็งแข็งแกร่ง แต่ภายในใจลึกๆของคุณ คุณเป็นคนใจดีนะ คุณเป็นกัลยาณมิตรกับทุกคน ถ้าคนที่เข้ามาดีกับคุณนะ คุณก็ดีกับเขานะคะ แต่ถ้าใครก็ตามที่เข้ามามีเล่ห์เหลี่ยมกับคุณ หรือจะเข้ามามีพลังงานลบๆให้กับคุณ คุณก็พร้อมสู้นะคะ คุณไม่ชอบนะ ไม่ชอบใครที่จะเอาพลังงานลบๆมาให้กับคุณ คุณสู้นะคะ คุณไม่ยอมคนเหมือนกันนะคุณอะถึงแม้ว่าภายในใจลึกๆของคุณ คุณจะเป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่ถ้าใครมีพลังงานลบๆให้กับคุณ คุณก็ไม่เอาเหมือนกัน คุณก็พร้อมสู้ บางคนคุณทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางทุกชนิดนะคะ หรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับการเงิน ออกเงินกู้ หรือทำงานเกี่ยวกับไฟแนนซ์ หรือเป็นนายหน้าค้าขายที่ดินก็ได้นะ บางคนนะ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือบางคน คุณทำงานเกี่ยวข้องกับ ช่างซ่อมรถ ช่างไฟฟ้านะคะ หรือ ช่างซ่อมทุกชนิดนะคะ บอติ๊กตึงอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงนะ คุณเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ ทำอะไรแล้วจริงจังจริงใจนะคะ คุณไม่ได้ทำเล่นๆนะ ทำอะไรแล้วคุณลงมือทำ ทำอะไรล้วนแล้วแต่มีความสำเร็จนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรบางคนคุณเป็นคนรวยนะคะ สิบเหรียญ เก้า เก้าเหรียญ สิบเหรียญ แปดเหรียญ เก้าเหรียญ สิบเหรียญนะคะ คุณเป็นคนรวย คุณมีมรดกทรัพย์สินเงินทอง คุณมีบ้าน คุณมีรถนะคะ คุณมีเงินใช้ มีเงินจ่ายแบบไม่ขาดมือ บางคนมีเงินฝากด้วยนะ มีเยอะด้วย บางคนนะ หรือบางคนก็ไม่ได้ถึงขนาดร่ำรวย แต่มีเงินใช้เงินจ่ายแบบไม่ขาดมือ สบายๆนะคะ คนโสดชาวลัคนาราศีมังกรบางคนที่ผ่านมาคุณอาจจะพบเจอ สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักของคุณที่ผ่านมานะ โอ้โห สุดๆเลยนะที่ผ่านมานะ เจอหนักนะคะ The Tower นี่ คือเจอแบบ ชุดใหญ่ก็ว่าได้นะคะที่ผ่านมานะ บางคนคุณกับคนรักของคุณจบกันกระทันหันทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ พังกันไปกระจัดกระจายกันไปคนละที่ละทางนะคะ ทุกข์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนั้นนะ ทุกข์มากเลยคุณนะ แต่ในตอนนี้คุณสบายแล้วนะคะ หลังจากสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักของคุณมันได้จบสิ้นลง ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ คุณมาโฟกัสในเรื่องของการงาน เดินทางทำงานหาเงินเก็บเงิน แล้วก็บางคนตอนนี้คุณแบบ คุณมีเงินนะ คุณรวยนะตอนนี้นะ เก็บเงินจนได้เป็นกอบเป็นกำ จนสร้างฐานะครอบครัวของตัวเองได้นะคะ บางคนคุณเป็นโสดมาตั้งนานแล้วนะ เก้าเหรียญขึ้นมานะคะ คือคุณเป็นคนโสดที่แบบอยู่ได้อะ คุณเลี้ยงตัวเองได้ คุณดูแลตัวเองได้ คุณสวย คุณหล่อ คุณสตรองนะคะ บางคนนี่ไม่อยากได้ความรักเลยนะ เพราะว่าการอยู่เป็นโสดนี่สบายอกสบายใจกว่าการมีคู่อะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าคุณอาจจะเคยผ่านในเรื่องของความรักมา ทุกข์ในเรื่องของความรักมา แต่ตอนนี้คุณอยู่ได้สบายอกสบายใจ แล้วก็มีเงินด้วยนะคะ มีความสุขกับคนรอบข้าง มีความสุขกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง หรือบางคนอยู่กับลูกสบายอกสบายใจ นะคะ เป็นโสดแบบสบายๆนะคะ ตอนนี้นะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคุณกันนะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคุณกันนะ ขอดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวลัคนาราศีมังกรหน่อยค่ะ โอ้ ชาวลัคนาราศีมังกร คุณเป็นคนที่รักคนยาก เปิดใจให้กับคนยากนะคะ ภายในความรู้สึกนึกคิดของคุณคุณคิดว่าคุณอยากจะได้คนรักที่เข้ามารักคุณรักเดียวใจเดียวให้กับคุณนะคะ และคุณก็พร้อมที่จะมีความรักเดียวใจเดียวให้กับเขาเช่นกัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคุณจะได้พบเจอคนรักแบบไหนนะคะ ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือดาบ ราชินีถือเหรียญนะคะ ขึ้นมา บางคนคุณเป็นคนโสดที่อยู่ได้จริงๆนะ ดูแลตัวเองได้ เลี้ยงตัวเองได้ ราชินีถือเหรียญขึ้นมานะคะ แต่คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้นะ คนที่จะเข้ามารักคุณ คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนรวยนะคะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่าย เขามีเงิน เขามีมรดกทรัพย์สินเงินทอง นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีภาวะเป็นผู้นำ มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เขาเคยผ่านในเรื่องของความรักมา ผิดหวังและก็เสียใจในเรื่องของความรักมานะคะ คนนี้นะ หรือ ชาวลัคนาราศีมังกร บางคนคุณจะได้พบเจอคนรักของคุณคนนี้แบบกระทันหันนะคะ เหมือนสายฟ้าฟาดลงมาหอคอย แบบเปรี้ยงๆนะคะ คุณอาจจะ ไม่ได้คิดว่าจะได้พบเจอคนคนนี้แต่คุณจะได้พบเขาแบบกระทันหัน แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ เห็นไหมเขาเคยผิดหวังและก็เสียใจในเรื่องของความรักมานะ บางคนอาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณนะ ที่จะเข้ามา ขอโอกาสคุณนะคะ คนคนนี้ที่เขาเคยทำร้ายหัวใจคุณ ทำลายความรักที่ดีที่คุณมีให้กับเขา มันพังลงไปล้มลงไปนะคะ ตอนนี้เขาคิด อยากจะกลับมาขอโอกาสคุณนะคะ หกเหรียญ คนเก่าๆของคุณที่คุณกับเขาเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อน นะคะ หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณก็ได้นะ ภรรยาเก่าสามีเก่าๆของคุณก็ได้นะคะ ที่คุณกับเขาเคยช่วยเหลือกันมาก่อน เขาช่วยคุณ คุณช่วยเขา หรือคุณก็ได้นะ เป็นคนที่ช่วยเหลือเขามากกว่าเป็นผู้รับนะคะ เนี่ยคนคนนี้เขาอยากจะกลับมานะคะ คนเก่าๆของคุณอยากจะกลับมาขอโอกาสคุณกลับมาหยิบยื่นความรักที่มีความยุติธรรมให้กับคุณนะคะ โอ้ Wheel of Fortune คนเก่าๆของคุณจะวนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณ นะคะ ที่คุณกับเขาเคยหันหลังให้กันไปแล้ว จะกลับเข้ามาขอโอกาสคุณนะคะ พลังงานของคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เขาอาจเป็นคนที่มีอีโก้ แต่เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งขยันนะคะ เขาอาจจะอยู่ในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุน ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็คนเกิดวันพฤหัส ห้าดาบ เป็นคนที่คุณกับเขาเคยทะเลาะกัน เคยมีปัญหาประเด็นกันคนเก่าๆของคุณนี่แหละนะคะ คุณจะได้พบได้เจอเขานะคะ คนโสดชาวลัคนาราศีมังกร คนเก่าๆของคุณนะ จะเข้ามารักคุณ เขายังเอาคุณออกจากใจเขาไม่ได้นะ ตอนนี้นะ คุณยังอยู่ในหัวใจของเขานะคะ โอ้ เขาเป็นคนที่เอาแต่ใจ คนคนนี้ของคุณนะ เอาแต่ใจ เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงด้วย เหมือนนิสัยเขาเหมือนเด็กนะคะ อีโก้ คนคนนี้นะ โอ้ The Emperor คนมีอีโก้ บางคน คนคนนี้ของคุณ คนเก่าๆของคุณเนี่ยจะกลับมาขอโอกาสคุณ แฟนเก่า ภรรยาเก่า สามีเก่า ของคุณนี่แหละจะเข้ามาขอโอกาสคุณนะคะ เพราะว่าในตอนนี้คุณยังอยู่ในหัวใจเขา เขายังถือคุณไว้เห็นไหม ราชินีถือเหรียญนะ เขาถือคุณไว้นะ ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ได้พูดได้คุยกันแล้วนะ ไปอยู่คนละที่ละทางแล้วนะ เขาก็ไปอยู่ในที่ของเขา คุณก็อยู่ในที่ของคุณ อีโก้เห็นไหม ห้าดาบ ราชินีถือดาบ เด็กถือดาบ แล้วก็ The Emperor นะคะ คนอีโก้สูง อีโก้สูงปรี๊ดเลยนะ คนคนนี้บอกได้เลย อีโก้สูง คนเก่าๆของคุณคนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขานะ ว่าเขาจะจัดการอีโก้ของเขาได้ไหมนะคะ ว่าที่ผ่านมาที่คุณกับเขาจบกันไปอ่ะ ความมีอีโก้ของเขา เขาเอาตัวเองเป็นใหญ่ เอาแต่ใจตัวเอง จึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจึงพังกันไปนะคะ นี่ปากร้ายปากแรงเห็นไหมดูปากของเขานะคะ ปากร้ายปากแรงแต่ก็เอาจริงๆแล้วพอจบจริงๆอ่ะ ก็ขาดคุณไม่ได้เนี่ยถือคุณไว้กอดคุณไว้นะคะ ตอนนี้คิดถึงคุณมากนะคะ ตอนนี้นะ เนี่ยอยากจะอยากจะมาลงหลักปักฐานกับคุณ อยากจะมาแต่งงานกับคุณในความคิดของเขานะ ที่ผ่านมาเขามีอีโก้ อีโก้เขาสูงนะคะ แต่พอในวันที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอ่ะ เขาคิดถึงคุณ ยึดติดอยู่ที่คุณ แล้วก็คิดอยากจะมาลงหลักปักฐานกับคุณ อยากจะมาแต่งงานกับคุณนะคะ The World เห็นไหม สี่ไม้เท้าแล้วก็ The World นะคะนี่ คนคนนี้เขาจะวนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน คนเก่าๆของคุณนะ ถ้าเขากลับมาในครั้งนี้นะ พร้อมที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแบบ คิดกับคุณจริงจังจริงใจกับคุณ อยากจะมีความรักที่มีความมั่นคง อยากจะมาแต่งงานกับคุณนะคะ โอ้ คนโสดบางคนคุณอยู่ได้แล้วนะ เก้าเหรียญนะคะ บางคนไม่เอาแล้วนะ ความรักนะคะ ฉันไม่เอาแล้วความรัก ที่ผ่านมาฉันเจอแบบ ทุกข์เหลือเกิน อะไรประมาณนี้นะ จึงทำให้คุณกลัวความรักไปเลยนะ บางคนนะคะ ไม่อยากจะได้แล้วความรัก ถ้าเอามาอีกก็กลัวเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้คุณอยู่ได้แบบคุณมีความสุขกายสบายใจ คุณหลับจะตื่นกี่โมงคุณก็ตื่นได้นะคะ คุณอยากจะกินอะไรก็ได้กิน คุณมีเงินใช้เงินจ่ายไม่ขาดมือ คุณ คุณมีเงิน คุณสวยสตรอง คุณหล่อนะคะ ตอนนี้นะ ไม่อยากจะได้แล้ว ความรักอยู่คนเดียวดีกว่า สบายสบายใจ บางคนคุณเลี้ยงนกด้วยนะ หรือคนโสดบางคน ที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะ คุณโสดมาตั้งนานแล้วนะ โสดมาตั้งนานแล้ว คุณอยู่คนเดียวได้อย่างสบายๆแล้ว ตอนนี้ คุณอาจจะรอคอยคนรักที่ดีที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณก็ได้นะ เพราะว่าคุณมีเก้าเหรียญแล้วตอนนี้ ชีวิตของคุณมีความสุข รอบตัวของคุณ คุณมีความสุขพร้อมเพรียงหมดแล้ว แต่คุณก็ยังมีความเหงาลึกๆอยู่ในใจของคุณนะคะ คุณก็อยากจะได้ความรักที่ดีเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณ อีกหนึ่งเหรียญจากเก้าเหรียญเป็นสิบเหรียญคุณจะมีความสุขมากเลยนะคะ ตอนนี้คุณก็รอคอยความรักที่ดี คนรักที่ดีที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณนะคะ เนี่ยบางคนคุณไม่เอาแล้วนะ คนเก่านะ คุณรอคอยคนรักที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นคนที่ดี ที่พร้อมที่จะเข้ามารักคุณรักเดียวใจเดียวให้กับคุณ พร้อมที่จะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณ พร้อมที่จะมาอยู่เคียงข้างคุณ มีความรักที่มีความมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณ แต่เพียงผู้เดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคุณจะได้พบเจอคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณไหมนะคะ บางคนนะ แต่บางคนก็จะเป็นคนเก่านะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แปดถ้วยเนี่ยคนที่คุณกับเขาเดินหันหลังให้กันไปแล้วเนี่ยจะกลับมาขอโอกาสคุณ เพราะว่าตอนนี้เขามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณราชินีถือเหรียญนะคะ มองเห็นความดีที่คุณมีให้กับเขา เขามองเห็นแล้วตอนนี้นะ อยากจะกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ บางคนความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ ถ้าเป็นพลังงานเก่า ถ้าคนคนนี้เขากลับมา เขาจะมองเห็นคุณค่าในตัวของคุณ เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณนะ โอ้โห ถ้าเป็นพลังงานเก่าๆของคุณ คนคนนี้เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคู่ของเขานะคะ ที่ผ่านมาที่คุณกับเขามีปัญหาประเด็นกัน คุณกับเขาต่างคนต่างมีอีโก้เหมือนกันนะ ราชาถือดาบ ราชินีถือดาบเนี่ยคู่กันมีอีโก้นะคะ ไม่ยอมกันนะ ห้าดาบ ถกเถียงกันไม่ยอมกัน คุณก็ไม่ยอมเขา เขาก็ไม่ยอมคุณ ตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะเนี่ยนะ เด็กถือเหรียญราชินีถือเหรียญนี่เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสคุณ เขาเห็นคุณค่าในตัวของคุณแล้วนะคะ ที่ผ่านมาที่คุณมีอีโก้ เพราะว่าคุณปกป้องตัวของคุณเอง เพราะว่าคนคนนี้เขาทำร้ายจิตใจคุณ ทำร้ายหัวใจคุณก็เป็นไปได้นะ คนคนนี้เขารอคอย เขายืนรอคอยเวลาอยู่ รอคอยเวลาที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ มาขอโอกาสคุณนะคะ คนโสดชาวลัคนาราศีมังกรนะ คนเก่าๆของคุณมาแน่นอน เขารอคอยวันเวลาอยู่นะคะ เจ็ดถ้วย เขาจะเข้ามาพร้อมที่จะมาเปย์คุณนะคะ มา support คุณ ถ้ากลับมาในครั้งนี้คุณอยากจะได้อะไรเนี่ยเขาจะซื้อให้คุณนะคะ โอ้ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับนะคะ คนโสดชาวลัคนาราศีมังกร บางคนที่คุณ ที่คุณไม่เอาแล้วคนเก่านะ คุณจะได้พบเจอคนใหม่ๆของคุณ The Sun มาแล้วนะคะ คนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณ เป็นรักแท้ของคุณที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามามอบแต่พลังงานดีๆให้กับคุณ The Sun คือพลังงานของความสว่างไสวนะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จะมีแต่ความสว่างไสว มีแต่ความสบายสบายใจนะคะ บางคน คนคนนี้ของคุณอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ ต่างภาษาหรือต่างวัฒนธรรมก็เป็นไปได้นะคะ หรือเป็นคนไทยเราก็ได้ที่อยู่ต่างภูมิภาค ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างตำบลก็เป็นได้นะคะ สี่เหรียญ คนคนนี้เขาจะมาหึงมาหวงคุณ เขาจะเทิดทูนคุณไว้ อุ้มคุณไว้ เขาจะไม่ให้ใครเข้ามาใกล้คุณนะคะ ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ ผู้ชายฆ่าใครอย่าแตะอะไรประมาณนี้นะคะ Judgment คนคนนี้กับคุณ เป็นคนรักเก่าในอดีตชาติของกันและกัน ที่คุณกับเขาจะได้วนเวียนมาพบมาเจอกันนะคะ ถ้าเป็นพลังงานเก่าๆ คนคนนี้เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณ ถ้าเขาไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณ เขาจะเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณ เขาจะพาคุณไปออกสังคมเขา พาคุณไปพบปะพ่อแม่เขา ญาติพี่น้องเขา เพื่อนเขานะคะ เป่าประกาศให้ทุกคนรู้ว่าคุณนี่แหละคือแฟนเขา ที่จะเข้ามาเป็นภรรยาเป็นสามีของเขา ที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอด ชีวิตนะคะ หรือถ้าเป็นพลังงานใหม่ๆนะ บางคนก็เจอพลังงานใหม่นะ ถ้าเป็นพลังงานใหม่ๆ คนคนนี้กับคุณ เป็นเนื้อคู่กัน เป็นคู่แท้รักแท้ ของกันและกัน ที่คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกันนะคะ เมื่อถึงเวลานะคะ เพราะว่า Wheel of Fortune คือเมื่อถึงเวลา ที่ใช่เวลาที่เหมาะสมเวลาที่คู่ควร คุณกับเขาจะได้มาพบมาเจอกัน นะคะ คนคนนี้เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามายอมคุณ เขาจะเข้ามาให้ค่าให้เกียรติคุณ ยอมศิโรราบให้กับคุณ ยอมให้คุณควบคุมความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เด็กถือถ้วยมาแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร บางคนคุณจะได้พบเจอคนใหม่ๆของคุณไปเลยนะคะ พลังงานของคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือคุณก็ได้นะที่อายุน้อยกว่าเขา นะคะ เขาจะเข้ามาหยิบยื่นความรักที่ดี ความรักที่มีแต่ความสวยงาม ความรักที่มีแต่ความสบายใจให้กับคุณนะคะ เขาจะเข้ามายอมคุณ เขาจะเข้ามาให้เกียรติคุณ ให้ค่าคุณ ให้ความ ชัดเจนกับคุณ นะคะ เพราะว่าคนคนนี้กับคุณเป็นเนื้อคู่กัน เป็นคู่แท้รักแท้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจัดสรรมาให้ได้พบได้เจอกันนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร บางคนคุณก็ได้พบแล้วนะ เพราะว่ามี The World ขึ้นมา The World คือไพ่แห่งการติดต่อสื่อสารพูดคุย ตอนนี้คุณได้พบแล้ว เนื้อคู่ของคุณ รักแท้ของคุณ ตอนนี้คุณกำลังจะพูดคุยศึกษาดูใจกันอยู่นะคะ บางคนคุณอาจจะพูดคุยกันถึงเรื่องการ แต่งงาน การสร้างอนาคตไปด้วยกันก็เป็นได้นะ พูดพูดกันไว้นะคะ หรือคนโสดชาวลัคนาราศีมังกร ตอนนี้ถ้าคุณยังไม่ได้พบได้เจอนะ ยังเป็นโสดอยู่นะคะ เก้าเหรียญ ยังไม่มีใครเลยอะไรประมาณนี้นะ คุณจะได้พบนะคะ เพราะว่ามี The Sun ขึ้นมาแล้ว อาจจะพบช้าหน่อยนะคะ เมื่อถึงเวลาคุณจะได้พบแน่นอน Wheel of Fortune ขึ้นมา อาจจะพบช้าหน่อย ช้าหน่อยแต่ชัวร์คนคนนี้นะ เขาเป็นคนดีนะคะ เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณที่จะเข้ามามอบแต่พลังงานความรักที่ดีๆ พลังงานความรักที่เป็นพลังงานบวกให้กับคุณนะคะ เขาจะเข้ามารักคุณมอบความรักที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับคุณนะคะ ถ้าเป็นพลังงานเก่าๆ คนคนนี้เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณมาง้อคุณ เขาจะเข้ามายอมคุณ ยอมให้คุณควบคุมความสัมพันธ์ในครั้งนี้ นะคะ เขาจะเข้ามาให้ความยุติธรรมกับคุณ เขาจะเข้ามาหึงมาหวงคุณ เขาจะเข้ามารักคุณ มอบความรักรักเดียวใจเดียวให้กับคุณนะคะ นี่คือความรักคนโสดของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องนะคะ สวัสดีค่ะ